มา วันนี้ไม่ไหวต้องมาถึงคิวแล้วพี่ นะครับ
ทำอะไร
ก็ มาทำอะไรได้แล้วใจอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับพี่
อวยพรรู้บ่าวสาวเหรอ อวยพรเหรอ
เดี๋ยวผมอวยพรเนี่ยอวยพรได้ตบหลังแล้วดึงมาก่อนดึง พี่อย่าลืมพูดเรื่อง ประวัติ วันแข่งแห่งชาติด้วย ธรรมชาติ อวยอวยดีกว่า อวยอวยดีกว่า
โอ้วัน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 มิ้งแต่งงานกับน้องพลอย ไม่มีโอกาสขึ้นเวทีเพราะว่าตอนนั้นกำลังเมา ก็เลยก็เลยเอาถือโอกาสวันนี้แล้วกันนะอ่า ก็ขอให้ทั้งคู่ ประสบ
ไอ้ที่ซ้อมๆไว้อะที่ที่คิดว่าจะอวยพรอะ
ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จ นะ และเสร็จพร้อมกัน
อะไรนะอีกทีนี้ ขอให้
ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จ
และ
และเสร็จพร้อมกัน
และเสร็จพร้อมกัน ต้องขยายความนิดนึง
ชีวิตคู่ต้องเข้ากันให้ได้
ชีวิตคู่
ถ้าเข้ากันได้ดีมีความสุขครับขอให้มีความสุขตลอดไป โอเคครับ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ให้กูมาพูดทำไม
ขอบคุณครับ ครับผมโอเคครับ ก็น้อง